โอเค นี่คือนะครับ Oculus Quest VR จาก Facebook นะครับ นี่คือเวอร์ชัน2 Quest 2 ราคาถูกกว่า Quest 1 นะครับ แถมยังพลังดีกว่าด้วยเนาะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าทำไม Quest 1 ก็ยังเอามาขายในราคาเก่าอยู่ นะ แกะกันเลยครับ โอเค บอกเลยนะครับ 1 2 1ใส่หาเอาฐานดึงดึงดึงแล้วฐานมันคงทำงานนะครับดึงแผ่นพลาสติกนะ 2ก็เปิด แล้ว 3 คือ adjust หัวใส่เล่นได้เลย simple มากนะครับ แบบ instruction ง่ายๆเลย นี่อะไรเอ่ย เนี่ยมันออกมาจากนี้นะ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราดูกันนะครับ นี่นะครับ controller ตัวเล็กนะ เล็ก เล็กกระทัดรัดนี่นะครับ ก็ดึงนะ ดึงฐานก็ทำงานเลยนะครับ มาดูกันชัดๆก่อนว่าเขาแพ็คกันมายังไงเนาะครับ controller เดี๋ยวมาดูกันว่าในนี้มีอะไร อ๋อ ตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จ แล้วก็ instruction manual ต่างๆ นะ reference guide โอเค นี่นะครับ มีอะไรบ้างก็คือมี headset มี controllers power adapter charging cable glasses spacer สำหรับคนใส่แว่นนะ มี AA แบตเตอรี่นะก็คือแบตเตอรี่มันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ USB-C ใช่ไหม อย่างนี้นะ โอเคนะครับ นี่คือสายตาคนเราเนาะระยะห่างระหว่าง 2 ลูกตาเนี่ยมันมีอยู่นะครับ อาจจะเป็น 5 6 5 8 อะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาเลยบอกว่าวิธีจัดระยะห่างระหว่างดวงตานะครับสองข้าง นี่เป็น strap ที่มากับเครื่องนะ ได้ข่าวว่าไม่ดีนะครับ คือคล้ายๆประมาณว่าอย่างน้อยเนี่ย ควรจะอัปเกรดคือควรจะอัปเกรด strap นะ นี่นะครับ และระยะห่างระหว่างดวงตาตอนนี้เป็นเบอร์ 2 อยู่นะ น่าจะ fit most people เบอร์ 2 นะครับ ถ้าเกิดเราไม่พออยากให้ว่างกว่านี้เราก็เลื่อนไปนะครับ ก็เป็นเบอร์ 3 นะ ก็เอามือเลื่อนธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ simple มากนะ แล้วก็ก่อนใช้อย่าลืมแกะพลาสติกออกนะครับ เดี๋ยวผมชาร์จก่อนนะ นี่ที่เปิด นี้สัญลักษณ์ให้ดึงออก มีอะไรเอ่ย อาจจะมีช่องเสียบหรือเปล่าเอ่ย อ๋อ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็น packaging material เฉยๆน้ำหนักเบามาก Glass spacer อ่ะ instruction นะครับ ง่ายๆดูเลย ถอดเจ้านี้ออกมาก่อน นะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ถอดดำๆนี่ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ใส่ดำๆใส่กลับเข้าไปนะ อาจจะมีบางคนสงสัยเรื่องน้ำหนักหรือเปล่า สงสัยไม่สงสัยไม่รู้ผมช่างให้ดูแล้วกัน 505 กรัมเป๊ะๆนะครับ แล้วไอ้นี่ล่ะ มีฐานนะครับ 150 กรัมเป๊ะๆ อยากรู้ว่าสองข้างเท่ากันไหมนะ สร้างมาข้างในเหมือนกันป่ะ แน่นอนเหมือนกัน symmetry นะ ไม่มีอะไรพิเศษ เดี๋ยวเรามาดู accessory ที่ผมมีนะครับ ชาร์จ เดี๋ยวก่อนใช้ผมจะชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะนี่นะครับผมเพิ่งเสียบสายชาร์จเข้าไปเลยนะ ตอนนี้สัญลักษณ์เป็นสีเขียวๆนะครับ ในกล้องมันดูขาวๆ จริงๆมันเขียวๆหน่อยนึงนะ เดี๋ยวผมจะชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้อ่าน instruction เหมือนกันว่าต้องชาร์จนานเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปอ่านวิดีโอตัวอื่นก่อน เอาละครับ ตัวนี้เป็น accessory 1 อันนะครับ ที่มากับแพ็กเกจที่ผมซื้อเนาะ ผมซื้อมาเป็นแพ็กเกจเลยราคาดี นี่รู้สึกจะเป็น Comfort Kit นะ Fit Pack อ๋อไม่ใช่ Fit Pack ไม่ใช่ Comfort Kit Fit Pack นะครับ Light Blocker แล้วก็ Interchangeable Facial Interface for wider or narrow face shape อ๋อสำหรับคนหน้าใหญ่หรือหน้าแคบนะครับ ก็คือเป็นให้เปลี่ยน เดี๋ยวเราดูกัน ก็ไม่มีอะไรนะเอามาเปลี่ยนกับตัวที่เมื่อกี้มีตัวที่มากับมันเองนะครับ นี่มันก็เลือกเอานะครับตัวไหน เราลองดูซิว่ามีอะไรอย่างนี้อ๋อนี่แค่ safety กับ warranty guide ที่เราต้องดูคือ quick start guide อยากรู้ว่า 2 ตัวมันคืออะไร ก็คือไม่มีอะไรอย่างที่เมื่อกี้เราดูกันแล้วนะครับ ถอดออกใส่เข้าไป อ๋อ นี่คือ light blocker มี light blocker ด้วย ถ้าดูคร่าวๆ ตัวนี้น่าจะเล็ก ตัวนี้น่าจะใหญ่ อ๋อ ตัวนี้ W Y ตัวนี้กว้างสำหรับคนหน้ากว้าง ผมลองดูสิสำหรับผมตัวไหน เออ ดีดีฟิตพอดีเลย น่าจะใช้ตัวหน้ากว้างนะครับ พอดีผมใส่แว่นด้วยมันก็ขอบแว่นก็อยู่ข้างในนะ ดีเลยตัวนี้ แล้วถ้าเกิดตัวแคบอะ ตัวแคบอาจจะกินขอบแว่นของผมนะ ตัวนี้คือ N narrow นะครับ ตัวนี้ตัวแคบ ตัวแคบก็โอเคนะครับ ยังใส่แว่นแล้วก็ใส่ตัวแคบได้เหมือนกัน แต่ว่าตัวกว้างใส่แล้วมันก็สบายกว่านะ ตัวกว้างใส่แล้วก็แบบรู้สึกสบายกว่า เดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนเลย มาดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้คือผมเห็นรีวิวเขาที่เขารีวิวกันเขาบอกว่าชิ้นนี้เป็น must have accessory นะ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็เอาแบบที่มีแบตเตอรี่ได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นแบบช่วยทำให้กระชับนะครับ กระชับไม่หลุดง่าย เพราะมีตัวนี้มาช่วยอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรที่ควรจะเปลี่ยนและซื้อมานะ ตามคลิปที่ฝรั่งเขารีวิวกันนะครับ แต่นี้มันมากับเซตอยู่แล้วนะโอเค โอเคเขาบอกว่าเนี่ยถอดตัวเก่า ระวังด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ก็มีอะไรคู่มือดูว่าเขาเขียนว่าอะไรนะ Quick Start นี่ก็ให้เรารู้ว่าด้านไหนเป็นด้านขวาด้านซ้ายด้านบนนะครับ วิธีก็คือให้เอาไอ้ ที่บังหน้านะครับ ที่กระชับกันหน้าออกก่อนนะ แล้วก็ remove soft strap อันเก่า แล้วก็ใส่ elite side strap นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า elite side strap นะ อันนี้ก็แค่แปะ นะ ใส่ด้านข้างแล้วก็ใส่ด้านบนนะครับ เอาอันเก่าออกก็คือเอาด้านข้างด้านบนออก นะครับ แล้วใส่อันใหม่ใส่ด้านข้างใส่ด้านบน แล้วก็ใส่ที่ครอบหน้ากลับเข้าไป แล้วก็มันมีข้างหลังนี้ให้ adjust ง่ายๆนะครับ คล้ายๆกับของ PS3 เนอะ ถ้าใครมีก็คงเคยใช้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะครับ มีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับ 175 เป๊ะๆ โอเคครับ สวัสดีครับ